สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Book for Life คลิปนี้เป็นคลิปที่แปลมาจากช่อง You Universe สำหรับชื่อต้นฉบับของคลิปก็คือ Your Future Self Wants You to Know This สำหรับชื่อคลิปนะครับ ถ้าแปลเป็นภาษาไทยก็คือ ตัวตนในอนาคตของคุณต้องการให้คุณรู้เรื่องนี้ สำหรับคลิปนี้มีหลักการคล้ายกับ Multiverse หรือพหุจักรวาลที่ว่าด้วยการมีตัวของเราเองในเวอร์ชั่นที่แตกต่างออกไปดำรงอยู่ในเส้นเวลาหรือจักรวาลที่แตกต่างกัน พูดง่ายๆว่าอาจจะมีแนวคิดที่เหมือนกับหนังเรื่อง Everything Everywhere All at Once เอาละครับ เรามาลองฟังเนื้อหากันดูดีกว่า คุณเคยเกิดความสงสัยบ้างไหมว่าทำไมเวลาถึงดูเหมือนราวกับติดปีกผ่านไปอย่างรวดเร็วเมื่อตอนที่คุณกำลังสนุกสนาน แต่กลับลากยาวเมื่อคุณรู้สึกเกิดความเบื่อหน่าย แล้วถ้าฉันบอกคุณว่าประสบการณ์ของเวลาที่เร่งผ่านไปอย่างรวดเร็วหรือช้าลงได้เผยให้เห็นความจริงที่ซ่อนอยู่เกี่ยวกับธรรมชาติ และมันได้มาเกี่ยวพันกับจิตสำนึกส่วนตัวของคุณได้อย่างไร และจะเป็นอย่างไรถ้าคุณสามารถได้รับสารจากตัวตนในอนาคตของคุณเพื่ออธิบายว่าคุณจะสามารถใช้ประโยชน์จากเวลาและการเชื่อมโยงที่มันมีต่อจิตสำนึกของคุณ รวมทั้งได้เรียนรู้วิธีกระโดดข้ามมิติและใช้จิตดลบันดาลความปรารถนาที่ลึกซึ้งที่สุดของคุณได้อย่างทันทีทันใดล่ะ ลองจินตนาการถึงความเป็นไปได้ที่ตัวตนในอนาคตเป็นตัวคุณเองในอีกเวอร์ชั่นหนึ่งที่เชี่ยวชาญเรื่องศิลปะของการนำทางด้วยเวลาและวิธีการเคลื่อนที่ผ่านภูมิทัศน์ของการดำรงอยู่นี่คือจุดที่อาจหมายความว่าถึงเวลาที่ตัวคุณจะได้เรียนรู้วิธีการเชี่ยวชาญในแบบเดียวกันได้บ้างมันคือการกระตุ้นเพื่อให้ลงมือทำบางอย่างจากตัวตนในอีกเวอร์ชั่นหนึ่งของคุณที่ได้ชักชวนให้คุณเริ่มยอมรับหลักการเหล่านี้ตั้งแต่ตอนนี้เพื่อปลดล็อกศักยภาพสูงสุดของคุณและเริ่มต้นใช้ชีวิตให้เหนือขอบเขตของกาลเวลาและพื้นที่ในแบบดั้งเดิมนี่ไม่ใช่แค่การเห็นอนาคตล่วงหน้าเท่านั้นแต่มันเกี่ยวกับการสร้างขึ้นมาด้วยจิตใจและเจตนารมณ์ในชีวิตประจำวันของเรานั้นเวลาดูเหมือนเป็นพลังงานที่ไหลอยู่อย่างสม่ำเสมอตลอดมามันเคลื่อนที่จากช่วงเวลาหนึ่งไปสู่ช่วงเวลาถัดไปเป็นแบบเส้นตรงแต่ลองจินตนาการดูว่าเวลาไม่ใช่เป็นแค่ลำดับของวินาทีที่เคลื่อนไปแต่เป็นภูมิทัศน์ที่เราสามารถดำเนินไปในทิศทางใดก็ได้ไปข้างหน้าย้อนกลับหลังและแม้กระทั่งไปด้านข้างเพื่อเข้าถึงจุดใดๆก็ได้ในพื้นที่ที่เราปรารถนาในเวลาปัจจุบันขณะและเป็นสิ่งที่มากำหนดความเป็นจริงของเรา เวลาที่แท้จริงแล้วเป็นเพียงภาพลวงตาที่ถูกออกแบบโดยการรับรู้ และหล่อหลอมโดยความคิดของเรา ในวิดีโอนี้ซึ่งถูกชี้นำโดยภูมิปัญญาของคุณอีกเวอร์ชั่นหนึ่ง และด้วยความเข้าใจว่าทุกสิ่งนั้นเชื่อมโยงต่อกัน และจิตสำนึกทั้งหมดคือเวลาในขณะนี้ เราได้สำรวจว่าการเปิดรับมุมมองที่กว้างไกลของตัวเองในฐานะที่เป็นจักรวาล สามารถปลดล็อกพลังพิเศษแห่งการใช้จิตดลบันดาลและการเปลี่ยนแปลง จงเตรียมความพร้อมที่จะรับรู้ว่าเวลาไม่ได้เป็นข้อจำกัด แต่เป็นเครื่องมือขั้นสูงสุดเพื่อสร้างสรรค์ชีวิตที่คุณจินตนาการถึงมาโดยตลอด นี่คือคำเชื้อเชิญให้คุณก้าวเข้าสู่อาณาจักรแห่งความเป็นไปได้อันไร้ขีดจำกัด ที่ซึ่งเวลาเป็นไปตามความประสงค์ของคุณ และคุณจะสามารถดลบันดาลสิ่งต่างๆได้อย่างง่ายดาย เวลาคือภาพลวงตา เวลาตามที่เราได้มีประสบการณ์ มันไม่ใช่ลักษณะพื้นฐานของจักรวาล แต่เป็นโครงสร้างของการรับรู้แบบส่วนบุคคลของเราเอง เรียกได้ว่าเป็นภาพลวงตาก็ได้ จินตนาการว่าเวลาไม่ใช่สิ่งที่เป็นเส้นตรงที่เราใช้เดินทาง แต่เป็นเหมือนอยู่ในมหาสมุทรอันกว้างใหญ่ ซึ่งทุกช่วงเวลาในอดีต ปัจจุบันและอนาคตอยู่พร้อมกัน มหาสมุทรแห่งกาลเวลานี้ไม่ใช่สิ่งที่เราเคลื่อนที่ผ่านไป แต่เป็นสิ่งที่เราจมลงไปในนั้น โดยที่มีแต่ละช่วงเวลาจะเป็นสิ่งที่โดดเด่นขึ้นมา โดยขึ้นอยู่กับการจดจ่อโดยการรับรู้อย่างมีสติ ยังมีตัวคุณในเวอร์ชั่นอื่นๆ ที่เข้าใจแนวคิดนี้ได้อย่างลึกซึ้ง และเมื่อคุณเริ่มต้นรับรู้เวลาจากมุมมองที่แผ่ขยายออกไปนี้ คุณจะสามารถปลดล็อกความสามารถในการใช้จิตสำนึกเลือกแง่มุมของเวลาเพื่อที่จะมีประสบการณ์และเป็นเวลาในช่วงใด แล้วถ้าเวลาเป็นเพียงภาพลวงตา แล้วเราจะสามารถใช้แนวคิดนี้เพื่อใช้จิตดลบันดาลสิ่งที่เราปรารถนาให้มีประสิทธิภาพมากขึ้นได้อย่างไร กุญแจสำคัญอยู่ที่ความเข้าใจที่ว่า ด้วยการเปลี่ยนแปลงการรับรู้เรื่องเวลา เราจะสามารถส่งผลกระทบต่อความเป็นจริงของเราได้ เช่น ถ้าเราสามารถมองเห็นเป้าหมายที่บรรลุแล้วในปัจจุบันขณะอันเป็นนิรันดร์ นั่นคือเราได้ปรับสภาพจิตใจของตัวเองให้สอดคล้องไปกับความปรารถนาของเรา เป็นการดึงประสบการณ์ออกมาจากอาณาจักรแห่งความเป็นไปได้ให้ปรากฏขึ้น และรับรู้ความเป็นจริงได้อย่างมีประสิทธิภาพ การปรับตำแหน่งใหม่นี้สามารถเปลี่ยนแนววิธีการไปสู่เป้าหมายของเราทำให้เกิดความรู้สึกในแบบทันที และสามารถบรรลุผลสำเร็จได้มากยิ่งขึ้น เราจะอธิบายวิธีการทำสิ่งเหล่านั้นโดยละเอียดในอีกสักครู่ ก่อนอื่น กลับไปที่คำถามที่ฉันได้ถามไปในตอนต้น เพื่อเป็นแนวทางในการเปลี่ยนวิธีการรับรู้ของคุณว่า เวลาทำงานได้อย่างไร เพื่อที่คุณจะได้บูรณาการแนวคิดนี้เข้ากับจิตสำนึกของคุณ คำถามก็คือ คุณเคยสังเกตหรือไม่ว่าทำไมเวลาถึงดูเหมือนราวกับติดปีกบินผ่านไปอย่างรวดเร็ว ในตอนที่คุณกำลังรู้สึกสนุกสนาน แต่กลับดูเหมือนลากยาว ในเวลาที่คุณรู้สึกเบื่อหน่าย หรือกำลังมีประสบการณ์ที่ไม่พึงประสงค์ ปรากฏการณ์นี้เป็นรูปแบบหนึ่งของการบิดเบือนการรับรู้เวลา ซึ่งหมายถึงการรับรู้เรื่องเวลาเปลี่ยนแปลงไปตามสภาวะอารมณ์ของเรานั่นเอง คุณสามารถสังเกตเห็นสิ่งนี้ได้ในลักษณะที่เป็นวันเสาร์อาจเกิดความรู้สึกแตกต่างไปจากวันจันทร์ หรือวันหยุดที่คุณกำลังรอคอยอย่างใจจดจ่อดูเหมือนจะมาถึงช้ากว่าสัปดาห์ปกติในการทำงาน ทั้งหมดนี้มีพื้นฐานตามความหมายและสภาวะอารมณ์ของเราที่สอดคล้องกับสิ่งนั้น มันจึงเป็นงานที่ถูกสร้างขึ้นจากภายในแทนที่จะเป็นภายนอก ด้วยการบริหารการตอบสนองทางอารมณ์ของเรา และการรักษาสภาวะของความปิติยินดี และความอุดมสมบูรณ์ในปัจจุบันขณะ จะทำให้เราสามารถเร่งกระบวนการใช้จิตดลบันดาลได้ มันทำให้เกิดความรู้สึกราวกับว่ามันกำลังเกิดอย่างเร็วขึ้น นั่นก็เพราะความรู้สึกของความสุขสามารถเปลี่ยนแปลงสภาวะภายในของเราให้สอดคล้องกับประสบการณ์ที่เราปรารถนา เป็นการดึงเป้าหมายในอนาคตของเราให้มาสู่ปัจจุบันขณะได้อย่างมีประสิทธิภาพ วิธีการนี้สามารถใช้ได้ผล เมื่อเราใส่อารมณ์และทัศนคติในการเป็นเวอร์ชั่นของเราเองในอนาคต ซึ่งเป็นคนที่ได้บรรลุเป้าหมายเรียบร้อยแล้ว เท่ากับเราได้เริ่มหลอมรวมเวอร์ชั่นนี้เข้ากับตัวเอง ความสอดคล้องนี้ไม่เพียงแต่ทำให้ตัวเราตรงกับสิ่งที่เราต้องการได้ดีกว่า แต่มันยังเร่งการเปลี่ยนแปลงไปสู่ตัวตนในอุดมคติของเราได้อย่างรวดเร็วยิ่งขึ้น แต่สิ่งที่จำต้องทำก็คือ การฝึกฝนความสอดคล้องนี้ในปัจจุบันขณะ ซึ่งเป็นห้วงเวลาของการดำรงอยู่อย่างแท้จริง โดยการทำเช่นนั้น เราจะสามารถขจัดความคิดที่ว่า การบรรลุผลสำเร็จ การดลบันดาลนั้น รวมทั้งความสำเร็จของเราเป็นสิ่งที่อยู่ในอนาคตเสมอ หรือเป็นพื้นที่ที่ห่างไกลที่เราจำเป็นต้องไปให้ถึง ฉันจึงขอเชื้อเชิญให้เรามีประสบการณ์ถึงสิ่งเหล่านั้นได้เลยในตอนนี้ ด้วยการอยู่กับปัจจุบันขณะเท่านั้น จะสามารถทำให้เรากำหนดอนาคตของตัวเองได้ ในลักษณะเดียวกับการที่เรารู้สึกว่าเวลาได้ถูกลากยาวออกไป หรือเร่งความเร็วขึ้นจากนาฬิกาภายใน ตามสิ่งที่คุณรับรู้จากภายนอก ซึ่งที่จริงแล้วมันขึ้นอยู่กับความหมายที่คุณได้มอบให้กับสิ่งเหล่านั้น คุณสามารถเร่งความเร็วของเวลาและนำสิ่งที่คุณเรียกว่าอนาคตของคุณมาสู่ปัจจุบันขณะนี้ได้เลย ด้วยการปรับสภาวะทางอารมณ์ของคุณ ให้สอดคล้องกับความหมายใหม่ รวมทั้งความเป็นจริงที่คุณต้องการสร้าง เป็นการใช้ชีวิตที่เสมือนว่าสิ่งที่คุณต้องการในอนาคตได้กลายเป็นความจริงในปัจจุบันขณะของคุณแล้ว ควอนตัมฟิสิกส์ได้นำเสนอกรอบความคิดเพื่อทำความเข้าใจด้วยการสังเกตความเป็นไปที่สามารถนำมาสู่ความเป็นจริง โดยการมอบกรอบความคิดแบบควอนตัมมาใช้ เราจะสามารถตระหนักได้ว่าศักยภาพทั้งหมดของความเป็นจริงนั้นดำรงอยู่พร้อมกันในเวลาเดียวกัน ในสถานะแห่งการซ้อนทับ สถานะแห่งการซ้อนทับทางควอนตัมโดยพื้นฐานแล้วก็หมายความว่าอนุภาคสามารถดำรงอยู่ในหลากหลายสภาวะในเวลาพร้อมกันได้ จนกระทั่งมันได้ถูกสังเกตเห็น ในการอธิบายที่ง่ายกว่า คุณอาจคิดถึงมันในแง่ของเหรียญที่กำลังหมุนอยู่กลางอากาศ ในระหว่างที่มันกำลังหมุน มันไม่ได้อยู่ในสถานะแบบเดียว คือหัวหรือก้อย แต่มันเป็นสถานะทั้งสองแบบในเวลาเดียวกัน จนกระทั่งตอนเวลาที่เหรียญตกลงพื้น หรือตอนที่เรามองมัน มันก็เลือกที่จะอยู่ในสถานะใดหรืออีกสถานะหนึ่ง ในขอบเขตของการพัฒนาตัวเอง และการใช้จิตดลบันดาล คุณสามารถคิดถึงในแง่ที่ว่า ตัวคุณเองก็เหมือนอยู่ในสถานะซ้อนทับ ที่มีเวอร์ชั่นความเป็นไปได้ทั้งหมดของคุณดำรงอยู่ คุณมีศักยภาพที่จะสามารถเป็นตัวคุณเองในเวอร์ชั่นแบบใดก็ได้ และด้วยการกระทำ ความคิด ภาพทางจิต ความหมายหรือความเชื่อ และที่สำคัญที่สุด คือการจดจ่อที่โดดเด่น จะเป็นสิ่งที่มากำหนดเวอร์ชั่นของตัวตนที่คุณจะเป็นในท้ายที่สุด ความสนใจและเจตนารมณ์ของเราจะสามารถยุบการทับซ้อน ให้กลายมาเป็นความจริงที่มีชีวิตเพียงแค่หนึ่งเดียว เป็นการเลือกใช้เส้นทางเพื่อการใช้จิตดลบันดาลที่มีประสิทธิภาพที่สุดจากความเป็นไปได้ทั้งหมดในสนามควอนตัม การเดินทางข้ามเวลาด้วยจิตสำนึกนั้น เกี่ยวข้องกับการใช้ความสามารถในการจินตนาการ หรือจดจำเหตุการณ์ต่างๆได้อย่างชัดเจนมากที่สุด จนส่งอิทธิพลต่อความคิด อารมณ์ และการสั่นสะเทือนของเราในปัจจุบัน โดยการทบทวนความสำเร็จในอดีตภายในใจ เราจะสามารถนำความรู้สึกของความสำเร็จและความมั่นใจที่มีอยู่มาใช้ประโยชน์เพื่อเสริมพลังให้กับตัวตนปัจจุบันของเรา ในลักษณะเดียวกัน เมื่อเราใช้ชีวิตเสมือนเหตุการณ์ในอนาคตล่วงหน้าได้เกิดขึ้นแล้ว ด้วยอารมณ์ที่ชัดเจน เข้มข้น เราจะสามารถเริ่มการดึงดูดประสบการณ์เหล่านี้เข้ามาในชีวิตของเราได้ เป็นการปิดช่องว่างระหว่างตอนนี้และตอนนั้น ผ่านทางสภาวะทางอารมณ์ และการสั่นสะเทือนของเรา การเดินทางข้ามเวลาด้วยจิตใจนี้ ไม่ได้เป็นเพียงแค่การกลับไปทบทวน หรือการคาดการณ์ประสบการณ์ที่จะเกิดขึ้น แต่มันมีบทบาทในการคัดเลือก และตระหนักรู้ถึงความเป็นตัวตนในเวอร์ชั่นที่เราตั้งใจให้มันแสดงออกมา ก็เหมือนกับการคาดการณ์ผลลัพธ์ของเหรียญที่กำลังหมุนอยู่ ที่มันจะหยุดลงในที่สุด การนำกระบวนการกระโดดข้ามเวลาเพื่อการใช้จิตดลบันดาลไปปฏิบัติจริง วิธีการที่ดีที่สุดก็คือการทำสมาธิและการย้ำจิตตัวเองทุกๆวัน เป็นการจดจ่อไปที่อารมณ์ที่เกี่ยวข้องกับความปรารถนาที่ได้รับการเติมเต็มเรียบร้อยแล้ว การปฏิบัติด้วยการสร้างจินตภาพก็เป็นสิ่งที่ทรงพลังมากๆเช่นเดียวกัน โดยที่เราไม่เพียงมองเห็นผลลัพธ์เท่านั้น แต่ยังต้องปลูกฝังสิ่งเหล่านั้นภายใต้ความรู้สึกที่ว่ามันได้เกิดขึ้นจริงในขณะนี้เรียบร้อยแล้ว การเจาะลึกแนวคิดที่ว่าเวลาไม่ได้เป็นแบบเส้นตรงในการดำรงอยู่ของเรานั้น เราลองมาสำรวจคำเปรียบเทียบที่ว่า ตัวเราไม่ใช่เป็นเพียงวัตถุภายในจักรวาล แต่เราเองเป็นจักรวาลที่แท้จริงทั้งหมด สิ่งนี้สามารถที่จะเปลี่ยนแปลงการรับรู้และความเข้าใจของเรา ตลอดจนการปฏิบัติเพื่อการใช้จิตดลบันดาลอีกด้วย การเปลี่ยนแปลงในการรับรู้นี้สามารถส่งอิทธิพลต่อการรับรู้ของเราได้อย่างลึกซึ้ง ในความสามารถของการสำรวจเวลาและพื้นที่เพื่อดลบันดาลผลลัพธ์อันพึงประสงค์ที่เราต้องการในชีวิต งั้นเราลองมาขยายตัวเองให้เหนือกว่าการเวลาและพื้นที่ดูดีกว่า ลองจินตนาการสักครู่ว่าตัวคุณไม่ใช่เป็นแค่ผู้ร่วมการเดินทางผ่านกาลเวลาและพื้นที่เฉยๆ แต่ว่าเป็นตัวคุณนั่นแหละที่เป็นเวลาและพื้นที่นั้นเองจริงๆ แนวคิดนี้ไปไกลกว่าแนวคิดของการเชื่อมโยงกับสรรพสิ่งที่เป็นอยู่ แต่เกี่ยวกับการเป็นสรรพสิ่งทุกอย่างจริงๆ ทุกสิ่งทุกอย่างจะเผยออกมาภายในตัวคุณและรอบๆตัวคุณทั้งหมดในเวลาเดียวกัน จักรวาลที่ประกอบด้วยเส้นเวลาและเหตุการณ์ที่ความเป็นไปได้ทั้งหมดดำรงอยู่ในตัวของคุณ จิตสำนึกของคุณไม่ได้เป็นเพียงการรับรู้จักรวาล แต่จิตสำนึกของคุณคือจักรวาล มันได้สร้างและส่งอิทธิพลอีกด้วย เรามักได้รับการสอนว่าทั้งหมดนี้ไม่ใช่เรื่องจริง งั้นเราลองมาดูกันว่าจะทำให้มันง่ายต่อความเข้าใจได้มากขึ้นหรือไม่ มหากวีรูมี่ได้กล่าวไว้ว่า ท่านมิใช่หยดน้ำหยดเดียวในมหาสมุทร ทว่าท่านคือมหาสมุทรทั้งหมดในน้ำหยดเดียว ประสบการณ์ส่วนบุคคลของคุณนั้นเป็นสิ่งที่สำคัญ แต่ตัวคุณเองนั้นยิ่งใหญ่กว่าประสบการณ์ส่วนบุคคลมากนัก ประสบการณ์ทั้งหมดดำรงอยู่ภายในตัวคุณ และคุณสามารถเข้าถึงได้ด้วยตัวเอง เมื่อจิตสำนึกของคุณได้จดจ่อไปยังทิศทางนั้นๆ กล่าวอีกนัยหนึ่งก็คือ คุณสามารถลอยจิตสำนึกของคุณไปยังส่วนใดส่วนหนึ่งของมหาสมุทรทั้งหมดนั้นก็ได้ ซึ่งจริงๆแล้วเป็นส่วนหนึ่งของตัวคุณ เพื่อให้คุณเข้าถึงประสบการณ์ใหม่ๆ โดยการโอบรับมุมมองจากสิ่งที่ยิ่งใหญ่นี้ จะทำให้คุณสามารถเข้าใจได้ว่า ข้อจำกัดใดๆก็ตามที่คุณรับรู้ เช่นเวลา เป็นเพียงข้อจำกัดที่คุณเป็นผู้กำหนดขึ้นมาเอง ภายในจักรวาลของคุณ เมื่อคุณเข้าใจเรื่องนี้แล้ว คุณก็สามารถจินตนาการถึงจักรวาล ในฐานะที่เป็นสนามพลังที่ทุกจุดในอวกาศและพื้นที่สามารถเข้าถึงได้ด้วยตัวคุณเอง สรรพสิ่งทั้งหมดดำรงอยู่ในตอนนี้ สรรพสิ่งนั้นล้วนสามารถเข้าถึงได้ แล้วจินตนาการต่อว่าตัวคุณคือจักรวาลทั้งหมดนี้ หรือหากคำเปรียบเลยที่ว่าคุณเป็นมหาสมุทรนั้นใช้ได้ผลกับคุณ ก็จงใช้สิ่งนั้น ไม่ว่าคุณจะมองตัวเองว่าเป็นจักรวาล หรือเป็นมหาสมุทรก็ตาม ทุกๆจุดในพื้นที่และเวลาก็ล้วนเป็นส่วนหนึ่งของตัวคุณโดยเนื้อแท้ และคุณสามารถขับเคลื่อนจิตใจของตัวเองไปยังจุดใดก็ได้ โดยที่ไม่ได้เป็นการเดินทางในแบบปกติธรรมดาทั่วไป แต่เป็นการปรับเปลี่ยนการจดจ่อและความสนใจทางจิตสำนึกของคุณ การเปลี่ยนแปลงนี้ได้ช่วยคุณสัมผัสกับความเป็นจริง และความเป็นไปได้ที่แตกต่างออกไปในทันที โดยที่ไม่ต้องมีความก้าวหน้าในแบบที่เป็นเส้นตรง แนวคิดนี้สามารถนำไปสู่เทคนิคที่มักเรียกกันว่าเป็นการกระโดดทางควอนตัม quantum jumping หรือการกระโดดข้ามมิติ เป็นการที่คุณใช้จินตนาการถึงตัวเองที่ได้ก้าวเข้าสู่ความเป็นจริงที่ต่างออกไป ที่ทุกความปรารถนาของคุณได้สำเร็จเรียบร้อยแล้ว ต่อไปนี้เป็นวิธีการฝึกฝนที่ง่ายมาก ก่อนอื่นให้คุณจินตนาการถึงทางเข้าที่เป็นประตูเปิดไปสู่มิติคู่ขนาน ที่ซึ่งผลลัพธ์ที่คุณปรารถนาได้กลายมาเป็นความจริงเรียบร้อยแล้ว ประตูนี้เป็นตัวแทนของความสามารถในการข้ามระหว่างจุดต่างๆในพื้นที่และเวลา ให้คุณก้าวผ่านประตูนี้ในใจด้วยความเชื่อและความเข้มข้นทางอารมณ์ ที่อีกด้านหนึ่ง คุณกำลังใช้ชีวิตไปตามความเป็นจริงที่คุณปรารถนา จากนั้นให้คุณรับรู้สิ่งนั้นให้เป็นประสบการณ์ของคุณ และรับมันไว้ในตัวเอง เมื่อคุณก้าวข้ามประตูนี้ไปแล้ว จงใช้เวลาสักครู่เพื่อสัมผัสและซึมซับความรู้สึกของความเป็นจริงนี้อย่างเต็มที่ สังเกตทุกรายละเอียด รู้สึกถึงอารมณ์ และสภาวะที่เป็นอยู่นั้น ที่มาพร้อมกับการดำรงอยู่ โดยพยายามที่จะคงอยู่ในสภาวะนี้ให้นานที่สุดเท่าที่จะทำได้ และนำมันกลับมาสู่ชีวิตประจำวันในปัจจุบันขณะของคุณด้วย มันอาจจะต้องฝึกฝนนิดหน่อย แต่เป็นสิ่งที่คุ้มค่าอย่างแน่นอน โดยการมองตัวเองว่าเป็นสิ่งมีชีวิตแห่งควอนตัมที่ไร้ขีดจำกัด เป็นการรับรู้ว่าทุกเวอร์ชั่นของความเป็นไปได้ทั้งหมดของคุณดำรงอยู่พร้อมกันในเส้นเวลาที่แตกต่างกันไป ตัวคุณในเวอร์ชั่นควอนตัมนี้ไม่ได้ถูกจำกัดด้วยเวลาแบบเส้นตรง แต่มีประสบการณ์ของชีวิตใน มัลติเวิร์ส ของความเป็นไปได้ นี่แหละคือวิธีการที่ข้อมูลได้มาถึงคุณในจุดเฉพาะของพื้นที่และเวลานี้ แม้ว่าเรื่องทั้งหมดจะเคยเกิดขึ้นแล้วก็ตาม และการตัดสินใจรวมทั้งความตั้งใจในแต่ละครั้งที่คุณได้ตั้งไว้ในตอนนี้ ก็ถือว่าเป็นการเลือกเส้นทางทางควอนตัมที่คุณจะเดินต่อไป เป็นความเป็นจริงที่คุณจะจดจ่อและดำเนินชีวิตต่อไปในปัจจุบันขณะ แทนที่คุณจะมองว่าเวลานั้นเป็นปัจจัยที่จำกัดที่มากำหนดวิธีการ และเป็นสิ่งที่กำหนดว่าตอนไหนที่สิ่งต่างๆจะเกิดขึ้น คุณสามารถเริ่มมองมันว่ามันเป็นเครื่องมือที่สามารถใช้เพื่อสร้างความเป็นจริงที่คุณปรารถนาได้ เวลานั้นสามารถถูกบิด ยืด หรือบีบอัดได้ในจิตสำนึกที่เป็นประสบการณ์ของคุณ เป็นการเปลี่ยนแปลงวิธีการรับรู้ในแบบก้าวหน้า และการใช้จิตดลบันดาลอีกด้วย แนวทางที่ลื่นไหลนี้สามารถช่วยคุณบรรลุเป้าหมายและความฝันได้ในแบบทันทีในเส้นเวลาส่วนตัวของคุณ ดังที่เวลาสามารถสอดคล้องไปตามวัตถุประสงค์และวิสัยทัศน์ของคุณ ต่อไปนี้เป็นโครงร่างคร่าวๆเกี่ยวกับวิธีการที่มันทำงาน คุณมีความปรารถนาและความตั้งใจในการเลือกจุดเฉพาะในเวลาและพื้นที่ที่ซึ่งผลลัพธ์ได้เกิดขึ้นแล้ว จินตนาการให้ชัดเจนว่านั่นคือความเป็นจริงในปัจจุบันของคุณ รับเอาความเป็นจริงนี้ไว้ในปัจจุบันขณะ ผ่านการทำสมาธิทุกวัน หรือการสร้างจินตภาพในแบบจดจ่อทุกๆวัน ยืนยันการดำรงอยู่ของมันอย่างเชื่อมั่นและด้วยการสำนึกรู้คุณ ซึ่งในไม่ช้าผ่านทางการฝึกฝนที่จะกลายเป็นส่วนหนึ่งและฝังอยู่ในตัวคุณอย่างเป็นธรรมชาติ และเมื่อคุณแยกตัวเองออกจากความคาดหวังในแบบเฉพาะเกี่ยวกับว่าเป็นเมื่อไหร่หรืออย่างไรที่มันจะปรากฏออกมาเป็นวัตถุเพราะภายในใจของคุณนั้นมันได้กลายเป็นจริงเรียบร้อยแล้ว คุณควรสามารถรักษาสภาวะแห่งความเป็นจริงด้วยการเลือกความเป็นจริงที่คุณเลือกอย่างง่ายดายโดยการดำเนินชีวิตอย่างต่อเนื่องราวกับว่ามันได้กลายเป็นจริงเรียบร้อยแล้ว การปฏิบัติแบบนี้คุณสามารถรักษาสภาวะนี้ไว้ได้ หลักๆก็เพราะมันรู้สึกดีในการทำแบบนั้น และด้วยการทำซ้ำๆคุณได้สร้างวิถีประสาทที่บอกว่าเรื่องทั้งหมดนี้คือความจริง รูปแบบนี้ได้ช่วยเร่งกระบวนการใช้จิตดลบันดาลและบูรณาการเข้ากับชีวิตของคุณได้อย่างลงตัว ในประสบการณ์ที่ปรากฏขึ้น ที่ฉันรู้แบบนี้เพราะได้ทำมาหลายครั้งในชีวิตของตัวเองรวมทั้งได้สอนวิธีการปฏิบัติแก่ผู้คนอีกมากมายเพื่อทำแบบเดียวกัน ปัจจุบันขณะอันเป็นชั่วนิรันดร์นี้มิได้เป็นจุดหนึ่งของเวลาเท่านั้นแต่เป็นอาณาจักรแห่งความเป็นไปได้ไร้ขีดจำกัด ความท้าทายและโอกาสของเราขึ้นอยู่กับการใช้จิตสำนึกเพื่อสำรวจอาณาจักรนี้ด้วยการคัดสรรประสบการณ์ที่เราต้องการและตัดสินใจที่จะนำมันมาสู่ความเป็นจริงของเรา การใช้ประโยชน์จากพลังงานนี้ไม่เพียงเปลี่ยนแปลงวิธีที่เรารับรู้เวลา แต่รวมถึงวิธีการที่เราสัมผัสชีวิตและดลบันดาลความปรารถนาที่ลึกซึ้งที่สุด เพื่อที่คุณจะเข้าใจในตัวเองว่าแท้จริงแล้วคุณคือจักรวาลและเวลาทั้งหมดนั้นดำรงอยู่ภายในตัวคุณ ด้วยการเสริมพลังเพื่อใช้ชีวิตไปพร้อมกับเสรีภาพและการสร้างสรรค์แบบคู่ขนานภูมิปัญญานี้ได้เอื้ออำนวยให้คุณพิจารณาตัวตนในอนาคตในปัจจุบันขณะโดยตอกย้ำว่าสิ่งที่คุณได้จดจ่อและสิ่งที่เป็นเจตนารมณ์ของคุณจะเกิดขึ้นได้อย่างสม่ำเสมอ และข้อจำกัดของเวลาในแบบเส้นตรงจะเริ่มมลายหายไป คุณจะเริ่มที่จะใช้ชีวิตอยู่ในสภาวะที่ทุกชั่วขณะเป็นสิ่งที่ใช่ สำหรับศักยภาพของทุกความเป็นไปได้ใดๆก็ตามที่คุณได้เลือกที่จะใช้จิตดลบันดาลนั้นขึ้นมาโดยการขยายจิตสำนึกของการรับรู้และยอมรับบทบาทของคุณในฐานะของผู้สร้างจักรวาลของตัวเอง คุณสามารถใช้แนวคิดที่ว่าเวลานั้นไม่ใช่อุปสรรคแต่เป็นเครื่องมืออันทรงพลังสำหรับการกำหนดความเป็นจริงของคุณ รวมทั้งการเปลี่ยนแปลงการรับรู้ทำให้เกิดเส้นทางสู่การใช้ชีวิตด้วยการแสดงออกอย่างเต็มเปี่ยมไร้ซึ่งข้อจำกัดใดๆทั้งสิ้น ขอบคุณทุกท่านมากๆนะครับ สามารถกด Subscribe เพื่อมารับชมรับฟังเนื้อหาใหม่ๆได้ในทุกๆวันที่ช่อง Book for Life แห่งนี้ แล้วเจอกันใหม่นะครับ สวัสดีครับ